ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถ ก็เพื่อที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนำยานพาหนะและเรือท้องแบนติดตั้งเครื่องยนต์ร่วมกับประชาชนในพื้นที่กำจัดผักตบชวาในแหล่งน้ำของชุมชน เพื่อเป็นการเปิดทางระบายน้ำสำหรับรองรับฝนตกชุกนะคะณบ้านนางิ้วตำบลชัยวัฒนาอำเภอปัวจังหวัดน่านนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด -19 ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ